หากคุณเป็นผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ที่มีความต้องการในการประกอบอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นการเย็บปักถักร้อย หรือประดิษฐ์ดอกไม้ต่างๆ ทางกองทุนผู้สูงอายุเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถสนับสนุนเงินทุนกู้ยืมในการประกอบอาชีพของคุณได้ โดยไม่ต้องเสียดอกเบี้ย ตัวอย่างผู้สูงอายุที่ประสบความสำเร็จของเราในวันนี้ อยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน ณ ชมรมผู้สูงอายุป๊อกดอนเจดี คุณป้าพะเยาธนาบูรณ์ เป็นหนึ่งในสมาชิกของชมรม ที่ต่อยอดความรู้จากกิจกรรมของชมรม เข้ามารับบริการกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพ เพื่อสร้างรายได้ให้กับตัวเองและครอบครัว
ป้ากู้เงินมาสามหมื่นกู้มาคนเดียว ป้าก็ชวนชวนเพื่อนๆมาทำคนแก่เนาะเพราะว่าอยู่บ้านก็เหงา มาอยู่ตรงนี้มันจะคลายเครียดหน่อย ป้าก็มีความสุขมีอะไรก็มาคุยกันดอกไม้จันทร์ ตุง พานพุ่มเงินพุ่มทองอ่ะ ป้าจะมีสมาชิกทั้งหมดในหกเจ็ดคน รวมทั้งคนที่เขาติดเตียงที่บ้าน
สบายดีเจ้ายินดีมา
ใครทำอะไรเป็นก็ให้คนนั้นเขาทำสมมติบางคนเขาทำดอกเป็นก็ให้เขาทำดอก
ทุกๆวัน คุณป้าและเพื่อนๆจะใช้เวลาในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยมีคุณป้าพะเยาเป็นผู้รับงาน ทำบัญชีรายรับรายจ่าย และนำรายได้มาแบ่งให้กับเพื่อนๆทุกท่าน
อาจารย์ปฐมานี่แหละเขาเป็นผู้ดูแลบัญชี ป้าเป็นคนไปซื้อ พอเราซื้อมาเราก็มาลงบัญชี ถ้าเวลาเราแบ่งเราก็จะเอาทุนหักทุนเข้าไป แล้วเหลือเท่าไหร่เราก็เอาเข้ากองกลาง เสร็จแล้วเราก็เอามาแบ่งกัน มีกี่คนเราก็หารเท่าๆกัน
คุณป้าพะเยายังเล่าให้ทีมงานกองทุนผู้สูงอายุฟังต่ออีกว่า นอกจากรายได้ สมาชิกทุกคนที่นี่ไม่เหงา มีกิจกรรมทำตลอดทั้งวัน ทำให้ทุกๆท่านที่นี่ ตั้งใจทำงาน และมีความสามัคคีรวมกลุ่มกันเป็นอย่างดี
ตอนเช้าเราก็พากันมาทำงาน ตอนเย็นเราก็กลับก็มีความสุข มีอะไรก็มาพูดคุยกัน
พอไปกู้เงินตรงนี้มารายได้ก็เยอะ ไปซื้อของเราก็ต้องไปซื้อของเชียงใหม่เอามาตุนไว้ที่นี่ เดี๋ยวนี้งานก็เยอะจนทำส่งเขาไม่ทันเลย ขอขอบคุณกองทุนผู้สูงอายุที่ช่วยให้ป้ามีรายได้ที่มาทำตรงนี้ และก็สมาชิกทั้งหมดจะได้มีเงินพิเศษมาทำงานตรงนี้ร่วมกัน ขอขอบคุณค่ะ
และนี่ก็คืออีกรอยยิ้มจากผู้สูงอายุจังหวัดแม่ฮ่องสอน ความสำเร็จจากภารกิจสร้างความสุขที่ยั่งยืน จากกองทุนผู้สูงอายุ กรมกิจการผู้สูงอายุ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีความตั้งใจมอบให้กับผู้สูงอายุทุกท่านทั่วประเทศไทย กองทุนผู้สูงอายุมีเงินกู้ปลอดดอกเบี้ยสำหรับผู้สูงอายุ เพื่อทำทุนประกอบอาชีพแบบบุคคล สูงสุด สามหมื่น บาท และเงินกู้แบบกลุ่มสูงสุด หนึ่งแสน บาท ขอรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์ สอง สาม ห้า สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หรือช่องทางออนไลน์ต่างๆของกองทุนผู้สูงอายุ กรมกิจการผู้สูงอายุ